สำหรับในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สุดยอดราศีที่จะมีโอกาสฟ้าเปิดได้โชคลาภสมปรารถนา อันดับที่หนึ่งได้แก่ ราศีสิงห์จะได้โชคได้ลาภจะประสบผลสำเร็จในการสร้างโอกาสที่ดีสำหรับในการลงทุนลงแรงในการวางแผนทางการเงิน ก็จะได้รับดอกเบี้ย ดอกผล ผลกำไรตามที่คาดหวังไว้นะครับ ซึ่งจะส่งผลทำให้กินอิ่มนอนหลับไม่ยากไม่จนที่สำคัญจะมีโอกาสที่ฟ้าจะเปิดทำให้ได้โชคได้ลาภสมปรารถนา และจะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคจากสำหรับในเรื่องของการเสี่ยงโชค โชคลาภลาภลอย ในเรื่องของตัวเลข เลขมงคล เลขที่น่าสนใจ สามารถรับชมรับฟังและติดตามคลิปเต็มได้ที่ช่องเก้าพยากรณ์นะครับ